น้องไข่ไข่ห่างๆจ้ะ นี่แตกพี่น้องหน่วยนี่แตก แบบบ้านเฮาเลยจ้ะพี่น้องที่เฮาไปซื้อกินนำตลาดเนาะเขาเจ้านึ่งใส่ซึ้งน่ะจ้ะ เอาปลาไข่นี่ปลาไข่นี่ปากหมาน้อยแล้วนี่อืมได้ก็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 ปากหมาน้อยได้ก็ได้ก็ <laughs> กี่ละ ทำไข่ด้านพี่น้องเห็นช่องเมืองปนิดเนาะ ไข่นี้หมดวันที่ สี่ สิบสองพี่น้องเดือนสี่วันที่สองหมดอายุจ้ะ เขาจะบอกให้สั้นพี่น้อง สั้นสั้นพี่น้อง สั้นสั้นเนาะก็บ่รู้เนาะลองไปเบิ่ง แล้วเพิ่นบอกเอาไปตากไว้ในไฮสูงว่าซั่น มื้อแรกฉันสั่นไปแล้วจ้า สั่นไป ลองไปเบิ่งพี่น้องมันสิเป็นไข่ด้านไข่หยังซี้นะ กินกับตำบักหุ่งแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ อู้อันนี้ได้ยินเสียงไข่เขย่าอยู่พี่น้อง อันนี้ได้ยินเสียงเสียงไข่ขยับเขยื้อนอยู่อันนี้บ่ได้ยินจ้ะเมื่อกี้นี่ อากาศมันเย็นจ้ะพี่น้อง เจ็ดสิบลูกลองเบิ่งอันนี้บ่ได้ยิน เขย่าเพิ่นว่าเนาะ เขย่าเราไปตากไว้ในไฮสูงพี่น้อง ไฮสูงก็คืออันเครื่องทำความร้อนนะจ๊ะนี่ขอทำไปเนาะ จ้าไปไปเบิ่งวิธีตากกันจ้าต่อไปพี่น้อง ไข่ด้านจะมาเฮ็ดอันไข่ด้านพี่น้อง ไข่ด้านพี่น้องเคยกินบ่จ้าที่ว่าอันเขาเจ้านึ่ง แก้มก็ตำบักหุ่งสินะพี่น้องชั้นหนึ่งจ้า หลังจากที่เขาสั่นเขย่าเขย่าหลายมือเนาะ จ้าพี่น้อง ข่อยสั่นข่อยเฮ็ดไปหลายมืออยู่พี่น้องเขาถิ่มไว้ไฮสูงเนาะตอนนี้มันก็ทาน ก็สิบ่มีไฮสูงแล้วพี่น้องอันเครื่องทำความร้อนนะจ้า คนหนึ่งใส่กระหมกหัวหมกหัวหมกกันหมกกัน นั่นก็หมกหัวปลาแซลมอนพี่น้อง เนี่ยคนหนึ่งไว้เดี๋ยวเด้อพี่น้อง มันสิไม่หน่วยแตกอยู่จ้ะหน่วยหนึ่งข่อยเฮ็ดไป ข่อยว่ามันสิเป็นอยู่เด้อพี่น้องนี่จ้ะ ข่อยซีมเบิ่งคือไข่ด้านเนี่ยเมื่อกี้นี่ เอาไปบ้านเฮาก็ไปกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง กินกับตำบักหุ่งเจ้าหนึ่งร้อนๆไปน่ะเนาะ จ้ะ ต้มมันเครื่องชั่วโมงพุ่นล่ะพี่น้องเฮาเอามานึ่งเนาะบ่แม่นต้มข่อยบ่มีซึ้งแหมพี่น้องแต่ข่อยสิวางในสิว่านึ่งนั่นล่ะเพราะว่าข่อยเอาหยังฮองทั้งไตอยู่นี่จ้ะ นี่พี่น้อง กินไข่ด้านเลยพี่น้อง เอาไปกินกับตำบักหุ่งเฮาพี่น้อง จ้าหน่วยหนึ่ง อุ้ยฮ้อนพี่น้องเอ้ย จ้า ก็มีเขย่าเขย่าพี่น้องง่ายๆ อืม แตกหน่วยหนึ่งพี่น้อง แตกหน่วยหนึ่งดังป๊อกเลยคนนั่งกินข้าวอยู่เนาะ อันนี้หมกปลาพี่น้องเอาละจ้า ลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไข่หนึ่งง่ายๆพี่น้องโอ้ยไข่อันด้านนะ เห็นพี่ช่องหนึ่งเพิ่นอั่น เฮ็ดจ้าข้อยเลยอยากเฮ็ดนำเพิ่น ไข่ก็บ่อึดเนาะพี่น้องบ่หากินง่ายๆพร้อมจ้า กินไข่ปั้นข้าวเหนียวกับแจ่วแซ่บ นี่ก็สินึ่งไว้อีกจักหน่อยก่อนค่อยสิอุ่นอันหมกนี่กินพี่น้องก็มาเฮ็ดอัน ทายพี่น้องเบิ่งนำจ้า ไข่ด้านไข่ด้านพี่น้องคือคือไข่หังๆสินะ เขาเขย่าเขย่าแล้วก็ไปอันบ้านเขาก็ไปบ่อเนาะพี่น้องเนาะเอาไปใส่อันเขาเครื่องเครื่องอบความความร้อนสินะไว้ ข่อยเอาไว้เป็นอาทิตย์อยู่เด้พี่น้อง ข่อยเอาไว้เป็นอาทิตย์อยู่จ้าไว้ทั้งให้สูงละเครื่องทำความร้อนนะจ้าช่วงของมันหนาวเนาะ นี่จ้า เป็นอยู่เดี๋ยวก็สิมาซิมให้พี่น้องเบิ่งนำอีกจ้า นี่เป็นอยู่พี่น้องเห็นบ่ไข่มันเป็นด้านอยู่ต้องเอาไว้หลายมื้อจ้า หืม แซ่บพี่น้องนวดตำหุ่งเลยจ้า เลิกงานมาเมียๆพี่น้อง เปลี่ยนอยู่พี่น้องเดี๋ยวสิเฮ็ดอีกจ้าถือไข่มาแผงอยู่ แผงนึงอีกอยู่จ้า เขย่าเขย่าเราไว้ในให้ซุ่มเลยพี่น้อง ถ้าหน้าร้อนบ้านบ้านเฮาเฮ็ดเนาะตากแดดไว้เด้เนาะพี่น้องเนาะตากแดดไว้ก็ได้จ้าเนาะ ไข่ขาวมันก็สีแข็งกระด้างพี่น้องเปลี่ยนอยู่ดอกจ้าข่อยว่านะ ข่อยอุ่นอันนี้พี่น้อง พี่น้องนี่จ้าเรียบร้อยจ้าพี่น้องไข่เข่าไข่ข้าวไข่ด้านแล้วเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่จ้า นี่แตกพี่น้องหน่วยนี่แตก แบบบ้านเฮาเลยจ้าพี่น้องที่เฮาไปซื้อกินนำตลาดเนาะก็เจ้าหนึ่งใส่ซึ้งน่ะจ้า เอาปลาไข่นี่ปลาไข่นี่ปากหมาน้อยแล้วนี่อืมได้ก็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 ปากหมาน้อยได้ก็ได้ก็ <laughs> กีฬา ทั้งกีฬาพี่น้องเอาจ้า มาซิมกันเนาะพี่น้องเป็นจ้าเห็นบ่เป็นฉันแกะเบิ่งพี่น้องฉันเฮ็ดสิบหน่วยพี่น้อง ด้านก็ดีจ้านะ อืมกับตำบักหุ่งพี่น้อง ทำกินเลยจ้าพี่น้อง ไข่เก่านี่จ้าพี่น้อง บ้านเฮาเขาบ่ทิ่มไข่เนาะ เขาไข่อั่น แล้วก็ไปอั่นเขย่าเขย่าแล้วก็ไปบัวพี่น้องเอาใส่เตาอบเตาอบเป็นใหญ่ๆเนาะ เอาเขย่าไปหนึ่งจ้ามันจะเป็นไข่เข่าไข่เข่าไข่ด้านจ้ะ ทางเมืองอุดรหลายพี่น้องหลายซุปอันประเทศแล้วเนาะหลายซุอันจังหวัดแล้วเนาะพี่น้องเนาะไข่เขาจะหากินได้ซุหม่องจ้า บ้านเฮา อืม เป็นจ้าพี่น้องเห็นบ่อืม บ้านเฮา <coughs> พี่น้องที่อยู่อันเมืองนอกเนาะ เขย่าเขย่าแล้วก็เอาไปตากใส่ไหซุงไว้พี่น้อง ไหซุงจ้า ไปใส่ไว้ฉันเฮ็ดสิบหน่วยพี่น้องไปวางไว้จ้า ฉันเฮ็ดสิบหน่วย อืม แซ่บพี่น้องหาน้ำจิ้มเนาะพี่น้อง น้ำจิ้มไข่เขาเปรี้ยวๆจักหน่อยจ้าเห็นบ่น้ำตลาด ร้านตำบักหุ่งเนาะแม่นบ่จ้าโอเคจ้าพี่น้องเฮ็ดง่ายๆเลยจ้า ไข่ข้าวไข่ด้านทำกินง่ายทำขายรวยจ้าพี่น้อง ทำกินได้ทำขายรวยจ้าไป บัดนี้พี่น้องฉันขอตัวไปกินกับตำบักหุ่งกันเด้อจ้าเด้อ มักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ยายหวีพาเลาะนำเด้อจ้าขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า